สวัสดีครับผมนั่นผมนั้นคุณคุณนะครับผมนะ วันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft หนึ่งจุดสิบแปด อี พี สาม นะครับผม นี่ ตอนนี้เนี่ย หลังจากที่เราไม่ได้อัดเนี่ย ผมก็เริ่มการปลูกต้นไม้นะครับ จนตอนนี้มันได้มีผึ้งนะครับ เรียบร้อย โถ่ อ่า โอเค แล้วก็ขุดตรงนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ อืม ดูของเก็บก่อน ตัด ตัดไม้ครับ ตัดไม้ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับนะ สถานที่นี้ผมจะไม่ตัดต้นไม้เพราะผมนั้นจะเอาไว้เลี้ยงผึ้งนั่นเองนะครับ เราเริ่มนอนก่อนเลยนะครับนะ ผมนั้นได้ทำการไปอัปเกรดบ้านตัวเองมานะครับ และสถานที่ตรงนี้ก็มีบันไดแล้วนะครับนะ ผมบอกเลยนะครับว่าอาหารนี่เนี่ยผมเจอบ่อยและบ่อยมากๆเลยนะครับ ขอกินเนื้อหมูก่อน จับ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  อืม ขาไก่ ผมจะไม่รีบนะครับนะ ผมจะทำงี้ อี พี ละ อี พี ไปเรื่อยๆ อย่างค่อยๆนะครับ ไม่เน้นรีบนะ ส่วนใครก็เน้นรีบก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับ อู้ เราเจอ เราเจอนี้ โอเค ถ้าได้อีกอันนี้คือดีมากเลยนะ ในอันนึงได้ไหมครับ อีกอันนึง อีกอันนึงอ่ะ คอ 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 แล้วเราก็ได้สติ๊กมาหนึ่งอัน ถือว่าประหยัดมาไปได้เยอะ อืม เดี๋ยวผมขอไปครับ เอ่อ พวกก่อนนะครับ ผมจะสร้างแลนด์มาร์คใหม่นะ อ่า ครับ ไปเลยครับ พวกสี่อันเลยนะ จากตรงนี้ใช่ไหมครับ เราจะทำการ อ่า เพิ่มอีกทางหนึ่งนะครับ อ่า โอเค จบ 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 อ่า โอเค เนี่ยครับทางนี้ครับ ทางที่ผมมันต้องการนะ อ่าโอเค ผมขุดไปเลยครับ ขุดไป ขุดไปเรื่อยๆ เราจะถึงจุดหมายปลายทางของแลนด์มาร์คแล้วนะครับนะ จะถึงแล้ว จบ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  อืม โอเคถึงละ จุดจุดนี้นะครับจะทำเป็นที่ตกปลานะครับนะ บรรยากาศมันเหมาะมากเลยนะ เออมันเหมาะ หลังจากนั้นผมจะทำการกลับบ้านเนี่ยครับ เพื่อเตรียมของไปครับของในการตกปลา ตอนดำตับตับตับ ตะดึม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  ฟึบโอ โอเคโอเคกลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วเราก็จะทำการอ่า ครับเป็ดตกปลา อ่า เดี๋ยวก่อนนะครับ อ่าโอเคมีไหม เราเนี่ยครับได้แค่ ลูกศรธนูเองเหรอ ตอนนี้สิ่งที่ผมจะต้องการก็คือการไปตบ skeleton นะครับ เราเนี่ยยังไม่มีน้ำเลยนะ อืม อืม อ่ะ โอเค เป้าหมายตอนนี้ของเราก็คือการ เอ่อ ไปสร้างที่เกษตรแล้วก็ไป เอ่อ ไปฆ่าสเกล ไปฆ่าแมงมุมนะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ เอ่อ ยาแมงมุม เพื่อที่จะคราฟเป็ดตกปลานะครับ นั่นนะครับ คือเป้าหมายหลักๆของผมนะ โอ้ คาดเคลื่อนไปนิดนึง ไม่มีเลยเหรอ ซอมบี้แถวเนี้ย เราก็ปรับโหมด normal นะ อืม โอเค ช็อป โอ้ ได้เนื้อหมู สามอันเลย ยอด ผมก็จะทำการไปตัดไม้ต่อเลยนะครับ เพื่อผลผลิตโคนะ โคสำรอง จริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเอาที่ตัดขนแกะเนี่ยมาตัด เอ่อ อันเนี้ย ผมก็จะได้สิ่งตกแต่งมานะครับ แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ขุดเหมืองลึกไปขนาดนั้นนะครับ ก็เลยยังไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะมาวิ่งครับ ผมวิ่งครับ วิ่งสับ วิ่งสับเท้าครับ อืม โอเค ไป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  อ่า ซอมบี้สปาแล้วครับ สองตัวนะ ไม่รู้ว่าสปามาทำเฮลอะไร Spider spawn เร็ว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 มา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  spider spider อ่า โอเค ซอมบี้ฝั่งนู้นครับ อืม โอเค โอเค ซอมบี้ตัวนู้นมีก้อทองครับ บู โอ้โห เอาได้เจอตัวไม่น่าบูแล้ว ก็มาดิครับ ก็มาดิ โอเค โอเค เราเราล่อซอมบี้มารวมกันครับ อ่า โอเค มันโล อืม อ่า มันโลอะ กอหัว โกคนโตครับ อืมโกคนโตเหรอ อืม อะไร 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 นี่จะตูด โอ้โห ผมไม่อยากถามกับตัวเองเลยจริงๆนะ นี่ผมกลัวกับเกมเหลี่ยมๆแบบนี้เลยเนี่ย โอ้ ไปได้เวลากันครับของครับ ครับท็อตนะ สักยี่สิบอัน อ่า โอเค ครับ พวก โอเค มาดิ ซอมบี้อ่ะ เออ เอาปะล่ะ โอเค เฮ้ย เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว ไอ้ โอ้โห โอ้ เจอแล้ว spider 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 ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ สองอัน สองอันเนี่ยปะล่ะ เออ โอเค อุ้ย spider อีกแล้ว สุดยอด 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 อยู่ อยู่ไหน อยู่ไหน ไหน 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 spider spider อ่า เริ่มเห็นละ อ่า คุณเจอรังละ โอเค หนึ่ง สอง สามครับ หนึ่ง สอง สาม อู้หูสุดยอด ได้โบนัสนะ สองอัน ครับ จริงๆก็กลัวอยู่นะ จะว่าไปเนี่ย คุณไม่ค่อยชอบเลย ซอมบี้หมู่บ้านลักษณะมันดูน่าจะแจ๋ง โอเค อืม ในเวลาการค้าเป็ดตกปลานะ เพราะมีห้าอัน ยอดยอดแล้ว เอ่อ ทำการดับของ อ่า โอเค ได้ไหม เราก็เอาอันนี้เก็บ แล้วก็เก็บไป ไอเป้าหมายแรงมากตอนนี้ขอปัดตกไปก่อนนะครับ นะ ขอปัดตกไปก่อน แล้วก็เอาไม้เนี่ยมาทำสติ๊กดีกว่า อืม มันจะดีกว่าไหม โอเค แล้วก็เบ็ดตกปลา นี่ ได้เวลาไปนั่งตกปลากันแล้วครับ ล่า ล่าอาหาร ไม่ใช่ว่าไอ้นี่ตกปลาได้ดันได้ซอมบี้นี่ฮาเลยนะ แต่คงจะไม่วันเป็นอย่างนั้นหรอกนะ จริงๆทางลัดมันก็มีอยู่นะ อืม นี่ไง ทางลัด กูไปทำไมไม่รู้ ไปยาวๆ อืม ไงตกปลาที่แม่น้ำ อือหือ โอ้โห โอ้โห ตกปลาแล้วแม่งซอมบี้มาเฉย อุ้ย อุ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เลยเลย สงสัยผมคงตกปลาไม่เก่งนะ โหลดหมดไอ้นี่โหลดหมดเอ่ออะไรนะ โหลดการตกปลามาดีไหมเนี่ยเออ อย่างนั้นเราก็ได้รู้ไงว่าแบบ เออมันมันได้เท่านี้นะ เราควรจะกดได้เท่าไหร่ มันดีกว่าเยอะ เราก็ได้ทำการปลูกพืชผักที่แลนด์มาร์คใหม่ อ่าโอเค จริงๆเราเนี่ย เอ่อ เรียกว่าไงอะ เอาไปทำงี้ก็ได้แบบเราเอ่อไปทำเกษตรแล้วก็เอาข้าวเนี่ยมาเลี้ยงแกะนะ จริงๆผมเนี่ยควรจะเลี้ยงไก่สักสองสามตัวแล้วก็ให้อาหาร โอเค นี่มีผึ้งออกมาแล้วสามตัว สุดยอด จากสองเป็นสาม โอเคโอเค อือเรียบร้อยนะวัวตาย ฟืบ ไก่ไก่ไก่ มานี่เร็วมานี่เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไก่ไก่ก่อนที่ไก่จะกินเนี่ย แป๊บนึงนะครับไก่ เฮ้ยไก่อย่าออก เฮ้ย เฮ้ ไก่พวกนายไม่มีสมองหรอก เรียบร้อยไก่ได้แล้วครับหนึ่งตัว หนึ่งตัวต้องไปอีกหนึ่งตัวแล้วครับ อุ้ยโอเค วิ่งเลยจ้าพ่อชา เดี๋ยวนะนะฟึบ อืม ดูดีมากเลยนะฮะ yes เอ้ยดันดันเออนั่นแหละ กินกันนะ ไปผสมพันธุ์ โอเค เราได้เลี้ยงไก่มาแล้วนะ แต่เป็นการเลี้ยงไก่ที่ไม่เหมือนคนอื่นก็คือเลี้ยงไก่ในหลุม เออ เฮ้ยเราได้หมวกซอมบี้ด้วยเท่ากับว่านี่ เราได้ของครบเซตเลยนะนั่นเนี่ย อืม อ่าโอเควัวตายละแล้วเราเนี่ย ก็จะไปอันเนี้ย ไปเอาเมล็ดพันธุ์นี้เนี่ยไปเกษตร ทุยไม่ใช่เอาไปปลูก โอ้ยเจ็บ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  แล้วก็ เราเนี่ยถ้าเกิดว่าคลิปหน้าเนี่ย ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์ว่าแบบเอ้ยสูตรตกปลาเนี่ยมันจะต้องทำนี้นะ ผมก็จะไปอ่านนะครับ แล้วก็พี่ๆด้วย ที่เล่นไหมครับ แล้วก็เหตุผลที่ผมเล่นนะครับก็คือเอ่อไม่รู้ว่ามันจะเล่นอะไรอ่ะเออ ทำไปแต่ละ อี พี ไปเรื่อยๆมันก็สนุกดีนะ อืม กินแอปเปิลก่อน งำงำงำ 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 ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายนะครับนะสวัสดีครับ อู้ติดตามกันด้วย บาย